มึงเปิดคุกก่อน
ไม่เปิด
กูจะเข้าห้องน้ำ
เรื่องมึง
อ้าว
อะไร
กูปวดท้อง
ปวดท้องมึงก็ขี้แม่งเนี่ย
เฮ้ยมันได้ที่ไหนอะมึงบ้าเปล่า
เฮ้ยเงียบไปเบาๆเบาๆไว้
สงบสติอารมณ์เจ้าบ้าง
เดี๋ยวนักโทษใหม่ระวังตูดกันให้ดีเลย
อะไรวะ
เฮ้ย ดูจากลักษณะไอ้พวกนี้แล้วนะมันเป็นผู้ชายแล้วก็ติดคุกมานานใช่ป่ะมันไม่เคยเจอผู้หญิงมาก่อนแล้วเราเป็นนักโทษใหม่หน้าอ่อนมึงห้ามหันตูดให้มาเด็ดขาดนะ
ไม่ดีหรอก
ไม่ดีขอเตือนไว้เลยนะรู้ป่ะเนี่ย
กูไม่หันอยู่แล้ว
เออกูเตือนไว้
เฮ้ยระวังมันนะ
มึงอะไร
มาดูหน้านักโทษใหม่ มึงว่าที่เปลี่ยนคอร์สสิบล้อ
ครับพี่ผม
เปลี่ยนเป็นเล็บ
ไอ้บุคคล
สงบสติอารมณ์เจ้าบ้างเกรงใจคนอื่นเขาบ้าง
เฮ้ยนายไม่เกี่ยว ต่างคนต่างอยู่ คนไม่อยู่ไม่ได้ดีกว่าอยากออกข้างนอกอะยุ่งไปด้วยวะ
อยากออกไปข้างนอก จะไปทำอะไรผิด ถึงโดนจับมาเข้าคุกแบบนี้
เออ ก็จะฆ่าคนไง ถึงมาติดคุกเนี่ย
จะฆ่าใคร
จะฆ่าไอ้สีหน้าไง
เสด็จพ่อสีหน้า
เออไอ้หนุ่ม
เอ็งเป็นใคร ทำไมต้องคิดที่จะฆ่ากษัตริย์สีหน้าด้วย
กูเป็นใครไม่สำคัญหรอก แต่ไอ้สีหน้าเนี่ย มันโกงแผ่นดิน พ่อกับแม่ของกู กูจะมาฆ่ามันแต่ฆ่าไม่ได้
อยู่ในนี้นะ เอาอะไรมาพูด สิ่งที่เจ้าพูดมา มันไม่ใช่เรื่องจริง พ่อแม่เจ้าเป็นใคร เจ้าเป็นใครเป็นลูกใครกันแน่ อย่ามาพูดมั่ว
แล้วเอ็งเป็นลูกใครวะ ฮะจะมาพูดแบบนี้เนี่ยมาเดือดร้อนอะไรแทนมัน
เราสุริยัน เป็นลูกของเสด็จพ่อสีหนา
ลูกเสียหน้า บ้าเปล่าลูกเสียหน้าเป็นเจ้าแล้วติดคุกทำไมวะ โธ่
บอกไปเจ้าไม่เข้าใจ
นี่ นี่แหละราชบุตรตัวจริง พ่อของฉันคือพ่อเพชรนินแม่คือเสด็จแม่นาตยา
เสด็จแม่นาตยา
แต่ไอ้เสียหน้าไม่โกงแผ่นดินไปไง
ธรรมพัฒน์คิดดีหรือเปล่า ไอ้หนุ่มคนนี้ที่บอกว่าเป็นลูกของ คนที่ชื่อว่าเพชรนินกับเสด็จแม่นาตยามันหมายความว่าอย่างไรกันพี่
พอองค์หญิงหายไป
เพชรนินคือใครกัน
เพชรนินก็หายไปด้วยเพชรนินมันมีอยู่จริงนะพระเจ้าค่ะ
ที่ไหนวะ
เขาเป็นใครอะพี่
อาจจะเป็นแม่เดียวกันแต่คนละพ่อ
เฮ้ย
เพชรนินเป็นเป็นอะไรกับเสด็จพ่อ
ก็เป็นพี่น้องกันพระเจ้าค่ะ
คุยอะไรวะ
หมายความว่ายังไง
ฉันเนี่ยราชบุตรตัวจริงทายาทตัวจริงแผ่นดินนี้
อาจจะเป็นไปได้เจ้าค่ะแม่เดียวกันแต่คนละพ่อ
เราสุริยัน และเองชื่อว่าอะไรวะ
สุริยนต์
สุริยัน
อืม
สุริยนต์
เองเป็นลู ลูกของเสียหน้าแล้วแม่เองอะ
เราเป็นลูกของเสด็จแม่นาตยาเช่นกัน
เฮ้ย
อย่ามาพูดมั่ว
นายาแม่กู
เฮ้ยเดี๋ยว
นาตยาแม่ฉัน
บอกแม่กูไง
แม่ฉัน
แม่กู
แม่ของฉัน
แม่กู
แม่นาตยาเป็นแม่ฉัน
แม่กู
แล้วแม่กูอะใคร ไอ้แม่กู
เอ้าแม่มึงยายควรไง
นะแม่เต็มด้วย
ว่า
สมควรคงควรคอย ดูแม่กูแม่กูปากส้ม
มึงนี่นะ
แม่กูขายมะละกอด้วยรู้ป่ะ
มันคืออะไรเนี่ยงงหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าแม่แม่แม่มึงชื่ออะไรเนี่ย
หรือว่าเราจะเป็นพี่น้องกัน
นาตยานี่ชื่อสุสุริยัน
ยา สุริยัน
สุริยนต์
สุริยันสุริยนต์
เออ
ย่ำสนธยา
หมูนกกาก็บินมา
เขาเกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ย
เมา
น้ำแดงหมดยัง ขอยืมน้ำแดงหาเลย
เหนียว
มีเพลงนี่หมายความว่ายังไงที่งงไปหมดแล้ว แม่ฉันน่ะนาตยา
นาตยาก็แม่ของฉันเหมือนกัน
ไปถึงยังไงก็เป็นแม่เดียวกันก็ควรจะรักกันเอาไว้ดิ
แสดงว่าจะบอกว่าแม่เดียวกันแต่คนละพ่อ
คนละพ่อเป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องกันน่ะ
เฮ้ย หน้าคล้ายๆกันนะเออหน้าเหมือนแผลกับแก๊สเลย
อืมเจ๊กับแม่
เออ แพ้กับแก
แพะกับแกะเออ
ถูกแล้วถูกแล้ว
และกับแพะ
เล่นถึงไหนเนี่ย
เอาเป็นพี่น้องกันแต่เจอกันแล้ว
แสดงว่าเป็นพี่น้องแม่เดียวกันแต่คนละพ่อ
ไม่ใช่แน่ๆเลย
ฉันฉันเป็นน้องสิเป็นพี่
เป็นพี่
จริงปะเนี่ยโอ้โห
น้องพี่
เป็นไปได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
ดีใจจริงเลย
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
สุขภาพไม่ค่อยดี
เดี๋ยวนี้เขาแข็งแรงเล่นฟิตเนส
อะไร
นี่ เบ่งกล้ามเบ่งกล้าม
คือมันจะกับลูกหนู
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เรดาร์ไม่ค่อยตรงเลยวันนี้
บังเอิญมาเจอกันในคุก
แล้วก็ตรงเหรอ ได้
ออก
กูไปเกี่ยวอะไรกับครอบครัวมึง
เฮ้ยฉันมาเจอพี่ในคุก
ถือว่าเป็นความโชคดีนะเพื่อนเนี่ยไปเจอพี่ตัวเองมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะ
ก็เราเป็นพี่น้องกัน
ก็ใช่อ่ะ
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะน้องพี่
ก็แหมฉันก็ไม่เคยมีพี่เหมือนกันดีใจใช่ไหมที่มีพี่โอ้โห แหมมีพี่ ดีดี ดีใจดีใจ
ดีใจ
ใจ เป็นญาติกันเป็นญาติกัน เฮ้ย มึงง่วงก็บอกวะมานอนน่ะ
พ่อแม่จะรู้ไหมกว่าจะได้ตังค์กลับบ้านแต่ละบาทเนี่ย ฝ่าทั้งตีนฝ่าทั้งมือ
เหลือเชื่อไม่คิดเลยว่าเราจะได้มาเจอกันในที่แบบนี้
จะมีใครรู้จักมึงไหมครอบครัวมึง
ไม่น่ามาเจอในคุกเลย
รีบเคลียร์ให้ด่วน
เฮ้ย จะอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกต้องหนีแล้วล่ะ
หนียังไงอ่ะ
พี่อยากเจอแม่นาตยา
เฮ้ยอยู่สองคนก็หนีไม่ได้ดีที่
ตอน นี่แม่อยู่ที่ไหนสุริโย
แล้ว
แม่อยู่ในซ่องโจรฉันก็อยากรู้ว่าเราเป็นพี่น้องกันจริงหรือเปล่าอยากไปเจอแม่
พี่ก็อยากจะรู้
แต่ต้องหาทางออกจากคุกก่อน
ว่าชอบแม่นาฏยาหรือเปล่า
เฮ้ยพี่
แล้วเราจะไปจากที่นี่ยังไงล่ะ
นี่นี่นี่ฉันนึกออกแล้วนะเฮ้ย แต่สิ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 ก่อนสุดดูก่อนนี่หน้าไอ้เนี่ยมันเหมือนคนโง่นะดูดิหน้ามันเนี่ยนะนี่เราวางแผนเนี่ยให้มันมาเล่นกับเราในคุกเราเราร้องเพลงร้องเล่นเต้นรำอะไรก็ได้ถ้ามันเผลอปุ๊บกระทืบมันแล้วก็หนีไปเลย มีแค่คนเดียว
ดีนะเนี่ยกูไม่ได้ยิงอ่ะ เข้าไปโง่ตายห่าเลยนะ
มันโง่
มันต้องหาอะไรหลอกล่อมันเข้ามา
ร้องเพลงเป็นไหม
เพลงเหรอ
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันเป็นจังหวะไอ้สองคนนี้เต้น
เพลงร้องเพลงไงอ่ะ
ก็เพลงสนุกสนุกอะ
เพลงมันมัน
เพลงมันมาสามชาประมาณเนี้ย นะ
เพลงสนุกสนุกเดี๋ยวก่อนฉันสองคนกับไอ้คนนู้นก็เต้นกัน
เออเดี๋ยวฉันตีกลองให้ตีกลองนะ ไอ้เออผู้คุมครับผู้คุม ผู้คุมครับ ผมว่า
แต่เทพแต่เทพธิดาว่าสิไม่เอาแล้วนะ ร้องไปแล้วร้องไปแล้ว
อยู่เฉยๆได้ว่างๆมาเล่นอะไรดีกว่าผู้คุม
แต่รองเท้ารองเท้าเต้นรองเท้าเต้น
ผู้คุมผู้คุมอยากฟังเพลงไหมครับ
ชอบไม่ชอบ
เออลองก่อนลองก่อนลองก่อนร้องเพลงเพลงสนุกสนุกเอาพวกสามชาเลยสามชานะพอหนึ่งสองสามปุ๊บร้องเลยอ่ะ หนึ่งสองสาม
แม่มาว่าเดียวก็บ่ได้ใจนางว่าแน่นอนดาก็นักใจทั้งไว้บ่ได้ แค่เพียงปานใด แค่เพียงปานใดใจก็บ่ซา ใจของน้องก็ยังสงสารใจเจ้าของออกงาม
พักพัก
งามสา
พัก
จะก็มองไป ถ้าเจ้ารัก
เอ๊ะ แล้วจะได้เต้นตอนไหนเนี่ย
มึงก็ปัญญาอ่อนเนาะมึงฟังจังหวะอะไรมึงเนี่ย
ขอจังหวะมันๆเลยจะเต้นแล้วเดี๋ยว
มันช้าขนาดนี้
มีพื้นที่เหลือให้กูป่ะ ชอบอ่ะชอบ
เพลงอะไร
ไม่ใช่ดิมันต้องไวกว่านี้ เพลงไวๆอ่ะมันมันเยอะๆอ่ะ
จะเต้นแล้วเร็ว
สามชาสามชา
เพลงอะไรอ่ะ
วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะ
เออ
จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย
เจ้าเจ้า
เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน วันนี้ก็มีเพลงสบายผมเลยขอ
เอ้ยเดี๋ยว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 
พักอยู่บ้าน
พ่อติดดอยเหรอ เอาทำไม
ไปตามพ่อมึงอะ
เฮ้ยมันไม่ชอบเลยอ่ะ
ลูกทุ่งก็แล้วลูก
มันไม่ชอบเลย
สตริงก็แล้วไม่ชอบ
สตริงได้แล้ว
ไอ้สวย
ภาษาคนด้วย
You can shine, you can shine,
แหมเก่ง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 
มีทำท่ากับลูกครึ่งด้วย
เฮ้ย
มีเชื้อมีเชื้อ
เออ
มีเชื้อมีเชื้อลูกครึ่ง ให้ดู
คุกนะติดคุกนะ
โอ้ย โอ้ยนี่ได้หลายภาษาโอ้ย
คุณ คุณ
พี่
เอาไงดีอะ
เอางี้ดีกว่าหน้าตามันออกจะไปทางโบราณโบราณเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นพวก เพลงแบบ รุ่นพ่อรุ่นแม่โบราณมั้งคือมันชอบ
เพลงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่นี่นี่ลองนี่ก่อนเอ่อ สุมปะไปเซ โอละเฮ โอ ละชา นานๆได้มาที สอนรามคืนนี้ก็เล่นดีเหมือนกันเป้พ่อ สุมปะไปเซโอละเฮโอละชา สุมปะไปเซโอละเฮโอละชา นานๆได้มาที นานๆได้มาทีสอนรามคืนนี้ก็เล่นดีเหมือนกันเป้พ่อ
เอ๊ะแม่ง
เฮ้ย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  เฮ้ย เพื่ออะไรอ่ะ ทำไมไม่นางโง่เลย
นี่ไง
ดูได้
ผู้คุมโอ้โหเราสวยดิ
โอ้ย ชอบมากเลยเพลงเนี้ย
ชอบเหรอพี่ก็มาร้องกันเลยไง
ชอบชอบ
ลองตัดลองตัด
ไอ้เอ้ยเพลงหลังตูดเนี่ย
เฮ้ยลองตัด
ผมตัดนี่แหละ
เล่นเป็นเปล่า
เป็นแน่
มันต้องร้องกอต่อกันนะ
ผมได้
งั้นเปิดคุกเข้ามาเล่นกัน
เดี๋ยวผมเล่นอยู่นอก
เฮ้ยข้างนอกมันจะไปสนุกอะไรครับ
ไอ้ลูกสนุก
เปิดคุกแล้วมาเล่นข้างในมันจะได้รำกันได้
ชวนผมไหมเนี่ย
ผมชวนคุณนั่นแหละ
มึงลิเกมาหลังฝนนี่พี่
แล้วผมยังไงครับ
มึงมันบ้าบอคอแตก
ก็ผมให้คุณเข้ามาเล่นข้างใน
ลิเกกี่คณะกี่คณะเขาก็เล่นมาแล้ว
เล่นยังไงอะ
พรพรเทพพรทวีดวงกงดวงแก้วเนี่ยเขาเล่นมาแล้วพอกูเข้าไปเดี๋ยวมึงก็กระทืบกู แล้วมึงก็หนีกันมาหรอก
เราไม่ทับทางใคร
กระทืบไปแล้วเล่นเล่นไปแล้วเมื่อกี้
เออไม่ไม่ซ้ำทางกันไม่มีเข้ามาเลยแล้วเปิดคุกให้ผมไม่หนีนะครับ
ไม่มีนะ แน่ใจนะ
เอ้าเป็นเกียรติของลูกผู้ชาย
ได้
เปิดปุ๊บปล่อยเลยได้ยิงเองไง
พูดถึงเรื่องลำตัด
เป็นป่ะ
คิดถึงแม่เลย
แม่คุณเหรอ
แม่ผมนี่ตายคาเวทีลำตัดเลย
โอ้ ร้องยันตาย
ครับ
แต่ว่าแม่ดัง
แม่
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
พี่ยืมถุงเท้าเช็ดเลือดเลย
ไม่มีไม่มี
แม่เล่นลำตัดเป็นลูกเราเป็นดิ
เป็นเนี่ย
ไหนลองขึ้นมาแล้วผมต่อเอง
รอแป๊บ
ลองรออะไรครับโอ้โหนี่อะไร
สายันสัญญา
เฮ้ยเสียงได้
ยอดรักไม่มา ผมจึงได้กล้า ประชัน
อยู่ตำหนักไหนเนี่ย
หน้าไปลำไทยเก๊กเนาะ
พุ่มพวงดวงไม่ดี
เออ
มาตายเป็นผีเผาที่สุพรรณ
เป้พอสายันสัญญายอดรักไม่มาไม่กล้าประทานสายันสัญญายอดรักไม่มาไม่กล้าประทานพุ่มพวงดวงไม่ดี
ถูกพวงดวงปีกลายเป็นผีเผาที่สุพรรณ
มาเป็นผีเข้าที่ ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
แปลงร่างเป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมต่อเอง
ถ้าลำแม่ผมสอนมา
เหรอ
พูดถึงเรื่องลำตัด
โอ้โหสุดยอด
ฉันเคยหัดมาหลายป
รับเก่งจัดนะลูก
ี ไปเล่นที่โน่นเล่นที่นี่ไปเล่นตรงนี้ตรงนั้น
นั่นเนี่ย ที่โอ้ เข้าปากเลยเนี่ย
จนชื่อเสียงโด่งดังเขาเลยจ้างไปเป็นดารา
อุ้ย
ฉันได้รางวัลออสการ์
ดีนะดิ
ได้เงินมาตั้งหลายล้าน
เฮ้ยอ่ะต่อต่อหลายล้าน
ได้
พูดอ่ะ
หลายล้าน
ได้เงินมาตั้งหลายล้าน
หลายล้าน พูดถึงเรื่องลำตัดตัวนี้ถนัดตั้งแต่ในท้องกูเล่นลำกูทำชองหวังเต๊ะยังไปลองดูหลายครั้ง
เดี๋ยว สุดยอด
เอาขึ้นสองแคมแรมสอง
เอ้ยมึงร้องทะลึ่งนะ
เรื่อง
อย่ามาร้องทะลึ่งนะ
เออ
ทะลึ่ง
ไม่ทะลึ่ง
อะไรขึ้นสองสองคำสองแคมอะไรเนี่ย
เออพูดอะไรอ่ะ
สองแคมแรมสองคำ
แล้วว่าเนี่ยไอ้คำเนี้ยมันทะลึ่ง
ไม่ทะลึ่งอย่าไปคิดคิดมันก็ทะลึ่ง
อ้าวแล้วมันมัน
มึงไม่เคยเห็นคนรุ่นปู่ย่าตายายเหรอโอ้ยหนูหนูลงเรือดีๆแล้วมันเหยียบแคมเรือลูก
อ๋อ
ไม่อยาก
ไม่อยาก
ขึ้นสองแรมแคมสองข้ามกูนี่ยังจำติดตา
วนอีก
พ่อกูเครื่องแม่กระโดดแก้ผ้าเอานิ้วแยงตากูซะ
เดี๋ยวพักพักพักทิศ
เสียงมึงต่อยากเลย
ทิศอะไรอ่ะหมายถึงร้องกูงงอีกแล้ว
เออคืออะไร
งงอะไรหนาวะ
พ่อเคืองแม่กระโดดแก้ผ้าเอานิ้วแยงตามึงคือพ่อกับแม่มึงเนี่ยเขาทะเลาะกันอยู่
เออ เออ ใช่
กระโดดแก้ผ้าเอานิ้วแยงตามึง แล้วตอนตอนที่เขาทะเลาะกันมึงอยู่ที่ไหน
ในท้องแม่
มึงอยู่ในท้องแม่แล้วพ่อเขาเอานิ้วแยงตามึง อ่ะอาทิตย์ทิศทิศ ไอ้นิ้วที่เขาแยงตามึงเนี่ยมีเล็บไหม
ไม่มี
โอ้โหเป็นเลขหกช่วงนั้น
อ๋อ เป็นเล็บขบ
อ๋อ
ตัดทิ้งไปแล้ว
เออ
พ่อเพื่อแม่เราแก้ผ้า
เออ
เออ
เอานิ้วแยงตา
เอานิ้วเยงตา
ไม่ต้องทำนะ
นิ้ว
จะทำท่าทำไม
จะขึ้นมานี่ไง
อ๋อ
ทางงาน ทางหนังไทยหนังฝรั่งอีกกระทั่งหนังจีน
สูงสูงสูง
เรื่องจอมยุทธมีดบินสู้
โอ้โห
กันแผ่นดินสถาน
ลูกคอดีมาก
ลูกคอพี่ ทั้งหวังอยู่บุญลี
เนี่ย
ตลอดทั้งที่เจ้าที่
เฮ้ย
ล้างลูกคอแล้ว
นี่มีมะม่วงฟ้าลั่นมากิน
หิวเนี่ยมึงเนี่ย
โอ้ยได้ทั้งคู่ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จัดระเบียบ
แม่
เอลดีเล่น
เอาพี่ยัง
เอลดีถึงว่าฝรั่งชอบ
พอใช้ได้
ถึงไหนแล้วครับ
วังน้อยจ้ะ
ทีเครื่องเคียงเนี่ย
ทั้งหวังอยู่ผมร้องเองเลย
คิดเป็นไร
ปูดลีตลอดทั้งที่เท่าเทียง ประกบคู่แต่เดวิเทียง
เอาร้องแต่ไม่เอาลำได้ไหมครับเอาร้องอย่างเดียว
เดี๋ยวมันไม่เข้ากัน
อ๋อ
ผมเองก็เสี่ยงมาเหมือนกัน
สุดยอด
ขนาดนี้อันอันยังลงฉันพูดตรงๆไม่ได้โม้ไม่ควงแขนเดินโชว์ต้องยกนิ้วโป้งให้ฉัน
ครับ เพราะอะไรอ่ะ
พูดกันแต่เราเราเออ คืนนั้นมา
แหกปากเพื่ออะไร
ต่ำแล้วเลยพี่มันสูงไป
เต็มที่
เต็มที่เต็มที่
ไม่ได้กลับมาไปตาม
โอ้โหหาที่สุด
ฉันนึกว่าวีอันอัน
ไม่พอ สายันสัญญาหยอดได้มาไม่ได้ประทานสายันสัญญาหยอดได้มาไม่ได้ประทานพุ่มพวงดวงไม่ดีไอ้พุ่มพวงดวงไม่ดีมากลายเป็นผีเข้าที่สุพรรณสายันสัญญาหยอดได้มาไม่ได้ประทานสายันสัญญาหยอดได้มาไม่ได้ประทานพุ่มพวงดวงไม่ดีไอ้พุ่มพวงดวงไม่ดีมากลายเป็นผีเข้าที่สุพรรณ
มาร้องกันต่อพวกเรา
เดี๋ยวนั่งก่อน
นั่งทำไมล่ะพี่
นั่งแป๊บนั่งแป๊บ แป๊บ ไอ้
ไปนั่งทำไม
ไม่ได้ เพื่อนไปไหนน่ะ
อ่า พี่
เออเจ็บเลย
พี่ฟังนะพี่ฟังนะ
อืม
หนีไปเลย
ไม่หนีไปแล้ว
กูหนีแล้วพี่
มึงไม่หนีเหรอ
พี่เกิดผมเป็นนักโทษผมต้องมีจรรยาบรรณ
เฮ้ยไอ้พวกนี้มึงไม่มีจรรยาบรรณในการเป็นนักโทษ
ใช่แต่พวกผมมีพี่
แล้วร้องอยู่ดีๆไม่หนีเลยอ่ะเอาอย่างนี้เองสองคนไปตามมันกลับมาติดคุกดิ
เอาพี่อ่ะ
เดี๋ยวกูอยู่เฝ้าคุก ไม่ได้นะไปไม่ได้
อะไรอะไรเดี๋ยวผมไป
ไปตามมัน
พี่คุกไม่นะ
ไม่หนีไม่หนีไปตามมันมาติดคุก